นี่วันนี้เราจะมาตัดเห็ด เห็ดแม่ไก่ส้มเด้อพี่น้องเด้อไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรกินนะข่อยก็ อัน ข่อยก็สิตัดเบิ่งเนาะ ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไปทำอะไรกิน ว้ายคืออ่อนดีเถอะล่ะ ว้าย อืม โอ้ยคือหอมเถอะล่ะหอมคือจังอีหยังว่าเห็ดเห็ดทำฟ้านอีหยังผลบอกหรือจังใด อืมเอาไปทำอะไรกินนะ เอาไปอัน แกงบ่หรือว่าเอาไปเฮ็ดหยังวะโอ้ย คือมาอ่อนดีเถอะวะ อืม ว้าววู อ่อนดีจัง ไปทำอะไรกินเนาะ เอาไปซุปบ่เฮ้อหรือว่าผัดนอ ผัดใส่เนื้อสัตว์เนาะ จะได้ รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงยังไม่เคยกินเด้อในครั้งแรกเด้อพี่น้อง เพิ่งจะเคยมีกับเขานี่แหละ เอ้ยมางามเถอะ พุ่นน่ะ ดอกเขา อ๋อเสียงอีหยังล่ะ อีหยังล่ะอยู่ในหัน พี่น้อง เห็นมาสามวันแล้วยังไม่ตัดวันนี้แหละเพิ่งจะตัด และมันก็กำลังขึ้นอีกเยอะเลย โอ้คือหอมแต่เฮ้อ เอาอันนี้มาลองเดี๋ยวจะตัดเพราะว่าเบอร์หนึ่งถือกล้องเนาะ นี่จะตัดลงตรงนี้ดีกว่า โอ้นี่กำลังเกิดก็มี ว้าย อืมคืองามงามข่อยจะเอาไปเฮ็ดหยังหนอยังไม่เคยกินนะ จะกินครั้งแรกนี่แหละ ฉันจะเอาไป ผัดบ่เหรอ ผัดใส่เนื้อสัตว์หรือเปล่า มันต้องต้มก่อนหรือไง โอ้นี่ เห็ดแม่ไก่ส้มพะนะ ยังไม่เคยกินเด้อ จะกินครั้งแรก โอ้ย โอ้นี่เห็นบ่ เนี่ยว้าวหอมแท้ อืมเป็นสั้นเป็นสั้นหอมหอมพี่น้องอืม เก็บครั้งแรกเนี่ยเอาไปกินครั้งแรกเลยเนี่ย แปลกตาดีเนาะอันเห็ดเมืองนอกเนี่ย ว้ายเห็นบ่ อันตัดง่ายง่ายว้ายอ่อนละน้ำแตกจั่วออก เออคืออ่อนดีเออ เอ้ยสนุกดีจัง กินคือเห็ดเผึ่งเถอะเนาะคือเห็ดเผึ่งเห็ดทำฟ้านี่ กินเห็ดอะเนาะโอ้พุ่นอะ ดูด้านหลังมันสิ ว้าวคือเหลืองงามแต่พี่น้อง ด้านหลังมันก็เหลืองสวยเด้ พุ่นนะเอาเอาให้เบิ่งชัดๆกันนะ ถ่ายงามๆก่อนเด้อพี่น้องพุ่นนะ อืมหอมจังเลยลูก ข้อยก็บ่ได้ เอ้ยเสียดายมัน ให้มันเกิดอีกปีรุ่น ปีนี้เป็นปีแรกนะที่ได้กินเธอเนี่ยที่ได้รู้จักกับเธอ ที่ได้เห็นเธอโฉมหน้าเธอ จริงๆแล้วไปดูแต่ช่องป้าเอ็มโอ้อ่อนซ่อนเพิ่นว่าสัน เพิ่นคือได้ลิ้มลองแท้ข่อยคืออยากมีแท้ว่าสัน และทีนี้สามวันให้หลัง เฮามาเบิ่งโอ้ยบ้านเราก็มีเด่น เพิ่งเกิดปีแรกฉันก็เพิ่งเห็นเธอเนาะ อืม ปุ่นน่ะโอ้ยคืองามคักแท้ละ เบิ่งต่อเขา อืม ปุ่นน่ะโอ้ยมาสีอ่อนงามแต่ฮะ อืม เออปุ่นน่ะว้าย ยังไม่รู้เด้อว่าจะเอาไปทำอะไรกินฉันน่าจะเอาไป เอาไปผัดลองดูสิ ผัดใส่น้ำ น้ำมันหอยบ่ฮะ มันจะอร่อยไหม เสียงใครเอ่ย เสียงใครอะลูก เสียงแมว เอ้ยอ่อนอ่อนดีพี่น้องละเห็นบ่ เนื้อเขาเหมือนไอ้นั่นเลยเหมือนเห็ดผึ่งเลยพี่น้องมึงเนี่ย พุ่นน่ะ แนมมาสามมือแล้วบ้านเนี่ยตัดมือนี่ได้ตัดแล้วเว้ย สวยคักแท้ ว้าวพุ่นน่ะ สวยงามมากๆโอ้ยพี่น้องคืองามแต่คอยสิขึ้นเอาเลี้ยงเลี้ยงทั้งขอนให้เบิ่งอยู่เด้อ เขางามดีนะ อืม เสียงใครอยู่ตรงนั้นเนาะ มาหาแม่มาโอ้ย อืมหอมปานเฮ็ดเผิงพี่น้อง ปุ่นน่ะละห้อยขอตัดปุ่นน่ะเป็นต่อเป็นต่อเดี๋ยวมันก็เกิดอีกพี่น้อง งูมันน่ะนะ เอ้ยเดี๋ยวเขาสิเลี้ยงให้เบิ่งมันงามคักหลาย เนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงเบิ่งกันนะ เลี้ยงด้านหลังมันกันเด้อโอ้ย งามคักงามเนี่ยเอออ่อนๆอยู่พี่น้อง จังใด เป็นบุญปากสิได้กิน เห็นแต่ข้าเจ้าเก็บ เห็นแต่ข้าเจ้าเก็บข้าเจ้ากินเฮาก็อยากลิ้มล่อง บานนี้ได้ลิ้มล่องแล้ว อืม เอ้ยคืองามคักเนาะมึงเนี่ย อ่ะขอจะให้เบิ่งด้านหลังมัน เอามาเรียงให้ดูด้านหลังมันสวยๆหั่นนะ เบ้ย งามโพดโพ หอม ข่อยว่าแกงก็สิแซ่บอยู่มั้งนี่ แม่นบ่ แกงคือเห็ดเผิ่งนี่คือสิแซ่บอยู่บ่ข่อยว่าข่อยสิลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อข่อยสิมาเว้าให้ฟัง พุ่นน่ะ นี่ด้านหลังเขาวู้ยงามคัก เนียนสวยผิวเจ้าคืองามคักแท้พุ่นน่ะ สีเหลืองแบบ เหลืองไข่นะ อืม ไข่ทอดเหลืองไข่ทอดนะพี่น้องนั่นเห็นบ่ สวยมากด้านหน้าเป็นสีส้มๆเนาะ นะ ด้านหลังเป็นสี เหลืองอ่อนโอ้ยหอมหลายสิได้กินโอ้ก็ได้หลายแท้เนาะบาน เต็มมีละเมื่อได้ก็ได้แต่เห็ดเต็มถาดเต็มตา อยู่ผู้เดียวจักว่าสิกินหยังพอไงว่าเจ้าคือเอามาคักแต่เห็ดจักว่าสนิทใดเต็มตู้เย็น <laughs> จักอันใดเป็นอันใดว่าสั่นพุ่นน่ะ จักล่ะข่อยก็เห็นเนาะก็สิบ่เก็บจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อืมของมัน เกิดมาให้เฮากินแล้วอยู่พื้นที่ดินของเฮา อุดมสมบูรณ์มันก็ต้องกินตัวเขาไอ้ พระเจ้าประทานมาให้เราแล้วอาหาร ประทานอาหารให้เราฟรีเนาะ ของดีด้วยไม่ใช่อะไร เฮ็ดไปเนาะเพื่อสุขภาพพร้อม ขอบคุณพระเจ้าจริงๆตัวนี่งามหลาย สิเดี๋ยวเอาไปกินแล้วเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังในคลิปต่อไปเด้อ